สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลและก็โม้ก่อนเกมครับในวันพุธที่ 9 มีนาคมนี้ 2565 ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดของเราก็จะบุกไปเยือนท่าเรือ FC ครับท่าเรือ FC นี่ก็กำลังแย่เลยนะครับ เพราะว่าช่วง 3 แมตช์หลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโค้ชชื่อสราวุธก็ลาออกไปแล้วหลังจากที่บุกไปแพ้ บุรีรัมย์2-1 ถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็โค้ชวิรยุทธ์ซึ่งก็เข้ามารักษาการแทน ก็ดันเปิดบ้านแพ้กับสมุทรปราการไป0-2 แถมนัดนี้นี่โดนไล่ออก2คนรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดก็เบอร์5ซัวเรสโดนไล่ออกแบงแดงโดยตรงเลยครับส่วนอันที่2ก็อดิศร ก็โดนใบแดงโดยตรงเลยครับซึ่งใบแดงโดยตรงอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะพัก2แมตช์ไหมถ้าพัก2แมตช์นี่ก็คือ มันจะได้พักแมตช์เราด้วยซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะต้องหยุดเล่นกี่แมตช์นะครับซึ่งส่งผลให้ รูปเกมที่ท่าเรือต้องบุกไปเยือนกับล่าสุดเนี่ยนะครับ บุกไปเยือนประจวบเนี่ยก็เราแพ้ประจวบอีก0-1เนี่ยเพราะว่าไม่มี2ตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโค้ชเจเด็ด ซึ่ง <laughs> ในรูปแบบที่ ระบบทีมครับของตัวท่าเรือเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ 3 3 4 2 1 แล้วก็เล่น 4 1 2 3 เสร็จแล้ว 4 4 2 อุ้ยเยอะแยะมากซึ่งระบบหลังนี่ที่โค้ชเจเด็ดซึ่งปัจจุบันนี้นะเป็นโค้ชเจเด็ดนะครับ 4 1 2 3 นี่ก็ที่บุกไปแพ้ กับตัวประจวบนั้น ก็เลยเห็นเลยว่าสิ่งหนึ่งที่เขาพยายามทำก็คือ ตัวท่าเรือนี่ชอบเล่นเกมบุกแล้วก็พยายามจะใส่กลางรับลงไปซึ่งกลางรับเขาบางทีก็มียืน2บางทีก็ยืน3แต่ว่าไอเกมลูกเขาเนี่ยพอไม่มีซัวเรสเนี่ยไอความน่ากลัวหรืออะไรมันก็ลดถอยลงไปเลยครับแต่เขาก็ยังมีไอปกรณ์อยู่นะครับปกรณ์นี่ก็เล่นเก่งแล้วก็มีฟิลิปโรเลอร์ซึ่งเขาพยายามเดินเครื่องทางฟิลิปโรเลอร์ก็คือแบ็คขวานะครับแบ็คขวาจอมบุกแล้วก็ตัดเล่นก็ตัดเข้ากลางก็ได้อะไรก็ได้เล่นกองกลางก็ได้ แบกดี ซึ่งพอถามว่าเอ๊ะ นักเตะท่าเรือเนี่ยทั้งชื่อทั้งชั้นแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวสูงกันทั้งนั้นเงินเดือนก็สูงอะไรก็สูงแล้วทำไมเล่นถึงจะแพ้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 ขนาดนี้ อันนั้น มันบอกได้อยู่อย่างหนึ่งก็คือ ในแต่ละเกมถ้าลองไปดูดีๆนะครับมันยิงแล้วครับยิงชนเสาชนคานยิงแล้วประตูเซฟได้แบบหน้าเข้าหน้าเข้ามันก็ไม่เข้าเหมือนบอลเขาไม่มีดวงอะครับ แถมมีดาวยิงของเขาไอเนลสันโบนิญญาอยู่ๆก็ช็อตไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ประมาทท่าเรือไม่ได้นะครับเพราะท่าเรือเนี่ยแหละครับ ที่ผมทำให้ผมมันเนี่ยน้ำตาตกในที่บ้านมาแล้วเพราะเราตอนที่เราเปิดเลขแรกอะที่บ้านเล่นในบ้านเราแพ้เขา0-4เลยนะครับ ถ้าใครจำได้นี่ภาพติดตาก็คือตอนที่นักเตะเก่าของเรายิงเราเองเนี่ยแหละครับ <laughs> จำได้ไหมใคร นูรูน <laughs> ก็ เราจะไม่พูดถึงเกมเก่าในนี้เรามาดูว่าไอของเราเนี่ยเป็นยังไงมั่ง3เกมสุดท้ายของเราเตะเลยเปิดบ้านชนะหนองบัวพิชยะแล้วก็ไปเสมอเมืองทองแล้วก็บุกไปชนะขอนแก่นซึ่ง3แมตช์เนี่ยที่เราเล่นกันโหดๆเนี่ยส่งผลให้นักเตะเราในทีมเนี่ย บาดเจ็บแล้วครับ ตอนนี้มีนักเตะบาดเจ็บแล้วศิวกรปีโป้ โชติพัฒน์ก็ ถึงนาทีนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าสโมสรจะเล่นไงแต่ก็คงเล่น 3-4-3 เหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่ากลางรับเนี่ยเราจะเอา ใครมายืนคู่กับพิธิวัฒน์ อาจจะเป็นคาโตะเหมือนเดิมก็ได้ครับหรือว่าอาจจะเป็น ตัวเบอร์ 27 ซึ่งก็เล่นดีนะครับเอามายืนคู่เป็นกลางรับแล้วก็ให้คาโตะขึ้นเป็น ริมเส้นฝั่งขวา ให้ฟิลิเป้ฝั่งซ้าย เอาอัครวินหรือว่าจะเอาเกตสันมายืนตรงกลางเป็นหน้าเป้า ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็ ดูว่า เกมเนี่ยจะหนัก โดยส่วนตัวผมนี่ ขอแค่ไม่เสียประตูพอครับยิงได้ไม่ได้ไม่เป็นปัญหา ขอให้แค่ไม่เสียประตูพอ ส่วน ที่ถามกันว่าแล้วเราจะมีโอกาสชนะเขาไหม นัดนี้ผมบอกเลยครับ 50-50 ครับเพราะว่าดูจากสถิติแล้วนี่มันน่ากลัวไอ้ตรงที่ว่า เขาเนี่ยเตะมา24แมตช์ชนะ9เสมอ5แต่แพ้10แต่เขายิงได้31ลูกเสียแค่28ลูกเขายิงเยอะนะครับแต่ว่าเขาไปยิงเกมเดียวอะครับบางทีบางเกมไม่ได้ยิงเลยอะไรประมาณนั้นน่ะ ซึ่ง ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงก็อยากให้โมเมนตัมเขาที่เขายิงไม่ได้เนี่ยมาออกที่เราอีกก็คือยิงไม่ได้อีกแล้วเราก็ ยิงได้สักลูกหนึ่งก็พอตอนนี้ผมขอแค่เก็บชัยชนะได้แมตช์ต่อแมตช์แมตช์ต่อแมตช์ไปเรื่อยๆแล้วผมกะว่าเข้าเป็นที่2หรืออย่างน้อยก็รักษาระดับ1ใน4อันดับเอาไว้เพราะว่าถ้าเข้าเป็นที่2ปุ๊บแล้วลุ้นให้ตัว บุรีรัมย์เขาได้ไป2แชมป์ EFA ครับกับ อีไทยลีกไปเลยแล้วเราก็จะได้พลอยฟ้าพลอยฝนได้ที่2ก็เข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติแต่ถ้าทำไม่ได้ก็อยากให้อยู่1ถึงอันดับ4เพราะอันดับ3อันดับ4ยังไปเตะเพย์ออฟของ ACL ได้การไปเตะเพย์ออฟของ ACL เนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่มประสบการณ์แล้วก็มี ทำให้นักเตะเราเนี่ย มันยกระดับขึ้นมาได้ทีนี้ เกมแบบนี้เราจะยกระดับนักเตะได้ไม่ได้เนี่ยดูเกมนี้แหละครับเพราะว่า มันกดดันครับไปเล่นในท่าเรือเนี่ย ใครไปเล่นในที่สนามท่าเรือก็จะรู้แรงกดดันของแฟนบอลเลยครับ ซึ่งก็ ตรงนี้ต้องเป็นหน้าที่ของสโมสรแล้วครับว่าจะคิดและเล่นเกมยังไง ลีโอเชียงรายไฟติ้งนักเตะครับ ขอร้อง ใบเหลืองโง่ๆไม่เอานะครับ นัดล่าสุดที่ไปขอนแก่นมีใบเหลืองโง่ๆของเราเกิดขึ้น1ใบก็คือเบอร์14ไม่เอ่ยนาม อย่าทำโง่ๆงั้นอีกนะครับไม่เอา ใบเหลืองเนี้ยผมเรียกใบเหลืองโง่ๆแล้วขอนแก่นเขาก็ได้ใบเหลืองโง่ๆด้วยนะครับซึ่งไอ้แบบนี้ไม่เอา ใบเหลืองโง่ๆใบแดงโง่ๆเราจะไม่เอาครับ กรรมการไม่เป่าอย่าหยุด มีอีกเกมแล้วนะครับดราม่ากัน กรรมการเขายังไม่เป่าเลยเสือกไปหยุดเล่น และตัวเองก็เสียประตูแล้วก็โวยวายกันอีก กรรมการเป่าก็อย่าเถียงครับ หน้าที่ที่จะเข้าไปพูดคุยหรือขอคำชี้แจงเป็นของพิธีวัฒน์กัปตันทีมคนเดียวเท่านั้น คนอื่นอย่าทะลึ่งเข้าไปนะครับ คุณเข้าไปยืนฟังได้อะไรได้แต่อย่าแสดงท่าทีคุกคามหรือวาจาที่ส่อเสียด อย่างเงี้ยผมถือว่าเป็นใบเหลืองโง่ๆใบแดงโง่ๆผมไม่ชอบ เล่นให้ดีเล่นให้สุภาพครับ เล่นยังไงให้ชนะใจคนดูชนะยังไงให้ประทับใจคนดูด้วยแล้วชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัว สิ่งสำคัญที่สุดก็คือในแต่ละแมตช์ที่เหลืออยู่อีก6แมตช์เนี่ยควรชนะทั้งหมดให้ได้ ถึงแม้มันจะยากโดยสภาพนักเตะที่เรามีอยู่ถึงแม้มันจะยากด้วยสภาพทีมที่เรามีอยู่ถึงแม้มันจะยากแต่ขอให้ฝ่าฟันไปด้วยกันครับ ไม่มีอะไรที่จะยากเกินกว่า เราตั้งใจที่จะสู้ ถ้าเรามีสมาธิมีสติอยู่ตลอดเกมผมเชื่อเลยครับว่านักเตะเราไม่แพ้ทีมไหนๆเลยครับ นักเตะที่เขาประสบความสำเร็จในทุกระดับไม่ว่าจะระดับประเทศระดับเอเชียระดับสโมสรหรือระดับโลก ทุกครั้งที่ลงสนามสิ่งหนึ่งที่เขามีเลยนะครับในแต่ละคนก็คือ สติและสมาธิที่อยู่กับเกม สโมสรจะทำยังไงให้นักเตะเราเนี่ยอยู่ในเกมมีสมาธิอยู่ตลอดเกมมีสติอยู่ตลอดเกม ตรงนี้เป็นขึ้นอยู่กับสโมสรแล้วครับจะต้องไปทำ นักเตะคนไหนที่ไม่มีสติหรือไม่อยู่ในเกมเนี่ยต้องซ้อมเป็นพิเศษเลยครับ ฟิกเอาไว้ว่า ใบเหลืองโง่ๆเราไม่เอาใบแดงโง่ๆเราไม่เอา กรรมการเป่า ก็อย่าไปเถียงเขา กรรมการไม่เป่าก็อย่าหยุดเล่น เกมเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคำตัดสินของกรรมการกรรมการจะพลิกไปซ้ายพลิกไปขวาพลิกยังไงพลิกได้หมดเพราะเขามีอำนาจอยู่ในสนามดังนั้นอย่าทะลึ่ง ไปได้ใบเหลืองโง่ๆแบบนั้น ลีโอเชียงราย fighting เพื่อนๆครับใครไปดูที่สนามแทนผมได้ก็ไปดูกันครับแทนเพื่อนๆที่อยู่ที่อื่น ด้วยนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็จะเฝ้าหน้าจอเหมือนแฟนๆอีกหลายๆคน ก็ไปเชียร์ก็ขอให้ส่งเสียงกันเต็มที่เลยครับพยายามหน่อยครับเพราะว่าแต่ว่าแมตช์ที่ไปอยู่กับตัวขอนแก่นผมก็ได้ยินเสียงเชียร์ของเพื่อนๆนะครับ ผมมีความสุขมากๆตอนที่เพื่อนแบบกระโดดโลดเต้นดีใจตอนที่ทีมเรายิงเนี่ยมัน บรรยายไม่ถูกครับไอความรู้สึกที่ มีความสุขกับทีมรักเวลาชนะและความรู้สึกของ ในระหว่างเกมที่เรากำลังจะชนะและอยู่ท้ายเกมแล้ว มันแบบถ้าใครเป็นโรคหัวใจแนะนำไม่ให้ดูเลยนะครับถ้าดูบอลกับเชียงรายเนี่ย แต่ก็ในความรู้สึกพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวตนแล้วก็มีความสุขอันนั้นสิ่งที่รักไปแล้วเนี่ยไม่ว่า มันจะเป็นยังไงผมก็ยังอยากดูแล้วก็อยากลุ้นแล้วก็อยากติดตามอยู่ นัดเนี้ยผมขอแค่ไม่เสียประตู ผมแฮปปี้และก็พอใจแล้วครับประธาน แต่ลึกๆผมก็มั่นใจนะขอ3แต้มเลย